สบายดี เอฟ ซี มาสุผู้ผู้คนเด้อจ้าสบายดีพี่น้อง วันนี้แม่จีดสิมาทำ เมนูก้อยปลานิลเด้อจ้า ปลานิลกะ ลูกซื้อมาแต่สวรรค์พี่น้องตเต้เพิ่น เมื่อเอาใบอันแจ้งเกิดลูกชายเพิ่น ก็เลยซื้อมา ให้แม่จีดเฮ็ดแม่จีดสิมาเฮ็ดก้อย ซื้อลูกซื้อพ่อแอกินเด้อพี่น้อง เอาหนังมันออก นี่ หนังมันเฮาสิมาแหลกออกเด้อพี่น้องเด้อ เอาแต่เนื้อมา ทำเมนู ก้อยปลานิลตอนแลงๆเด้อจ้า สบายดี เอฟ ซี หมดสุขุสุคน โทรศัพท์แม่จีดมัน บ่อยากเป็นเด้อพี่น้อง ตอบอันแป้นพิมพ์เพิ่นน่ะนะ มันเขียนแล้วมันค้างเขียนบ่ได้เลยพี่น้อง แม่จีดเลยว่าตอบบ่อันในอัน คำอันนั้นในคลิปบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ สิมาตอบอยู่ เฮ็ดกินนี่ซะ มี เอฟ ซี เพิ่นถามมาว่า นางนุก เป็นลูกไผ ลูกแม่จีดแท้จริงเด้อน้องนางอ้นเด้อผู้ทิศกับนางอ้นเลยแหละพี่น้อง ลูกสาวหล่าหล่าผู้หญิงแต่ว่า หล่าผู้ชายกับท้าวตาธรรมเด้อ นางนกติดกับนางอ้น อ้นน้อยอ้นน้อยแล้วก็นางสมสนุกชื่อเพิ่น แล้วก็ท้าว เม่นชื่อลิน ชื่ออลีก็ไซสมพร แล้วก็ต่อมากับลูกชายหล่าเขาก็ท้าวตาธรรมคือท้าวคอนสวรรค์เด้อพี่น้อง หล่าผู้ชายก็คือคอนสวรรค์หล่าผู้หญิงก็คือนางสมสนุกเด้อพี่น้อง ลูกแม่จีดจ้าบ่แม่นลูกไผดอก ลูกแม่จีดกับพ่อแอ มีนางอ้นมีท้าวตูน อ้นน้อย แล้วก็นางนก บ่าวเมน ท้าวตาธรรม สื่อลินเพิ่นเขาเจ้าห้องเพิ่นตุ้ยนะพี่น้อง แก้เพิ่นเบเบตาลุบอยู่นั่นเขาละห้องตาธรรม สื่อเพิ่นอลีหาท้าวคอนสวรรค์ ผัวนางกุ้งเด้อ แม่จีดมีลูกหกมีลูกห้าคน ผู้ชายสามผู้หญิงสองเด้อพี่น้องเด้อ ก็ตอนนี้ก็ได้ไพ่ได้เคยหมดแล้ว ก็เลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน เลี้ยงอยู่น้อยๆแม่จีดเอามานำเนี่ยก็คือลูกเท่าเม่น กับนางตุ้ยเด้อเลี้ยงลูกให้เพิ่นเพราะว่าพ่อกับแม่เพิ่น ไปทำงานอยู่กรุงเทพ ทำงานอยู่ร้านอาหาร เพิ่นพากแม่จีดเลี้ยงให้ เพิ่นก็ส่งเงินมาให้ซื้อนมซื้ออยู่ซื้อกินก็เดือนหนึ่ง ห้าหกพันบางเดือนก็หกพันบางเดือนก็ห้าพันเด้อ ก็เพิ่นก็ แม่จีดก็ได้กินน้ำลูกน้ำเต้านั่นละ บ่ได้เฮ็ดคลิปก็ยากหลานก็กินน้ำเขา แต่ละเดือนก็เขาส่งเงินมาให้พี่น้องเด้อ ส่งเงินให้คู่เดือน แม่จีดก็อยากให้ลูกไปหาเงินหาคำแน่ อยู่โก้นกันอยู่เลี้ยงลูกก็บ่ได้กินได้บ่ได้เงินเดือนได้หมดเดือนก็หมดเงิน นางนก ลูกสาวหลาคอยนางสมสนุกนะ เมียท้าวเพน เมียท้าวจีนจีนนะ เพิ่นเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วแพนเพิ่นบ่เอาแล้ว แพนแล้วเพิ่นว่าเพิ่นหมายถึงผัดลมผัดหลอกบ่เข้าใจนำเพิ่นเนาะพี่น้อง ชื่อแพนมันก็ดีอยู่ดอก เพิ่นไปเปลี่ยน จีนนะ ก็แล้วแต่มักของเขา บ่ว่าเขาดอก นี่ก็คือหนังมัน มันก็สิต้ม พื้นท้องมันนี่ ซอยต้มเห็ดตอนเลยสนามเห็ดน้ำสุดเลยเด้อพี่น้อง อันนี้ก็คือหม้อต้มหัวเด้อพี่น้องสิเอาลง หนังเขาเลิกเอาลงต้มนี่เลยกระดูกมันหัวมันเห็นน้ำสดนะพี่น้องนะ พดลวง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 อยู่เลย เขาก็มาล้างผักเด้อพี่น้องเด้อ ล้างผักกี่กับ ผักกาดหิ่ง ล้างผักหอม อ๋อมันคือสีหลายคนละ เอาไปเบิดอะ
แกงฉันมันเลยปลาตัวนี้ ตัวเน่าเลย
มันเน่าแล้วนะมันเหม็นๆได้ปลาตัวนั้นนะ คำตากแดดเมี่ยนนี่บ่ได้เอา ข้าวห่มมันห้อนแดด มันเลยตาย ซอยผักหอม เตรียม ผักหอมซอยเมียน นะโมตัสสะ แล่นแตบๆมาอย่างมาวน จกเข่าใส่มือลูกเนี่ย บัดนี้เราก็ หลังจากซอยแล้วแล้วก็มาเอาเกลือโรยเลยพี่น้องเพราะว่าสิคั่นบางหน้าเราต้อง ใส่เกลือซะก่อนให้มันซีสมัดหน่อยหนึ่ง เราจะมาคั่นบางนาวเลยพี่น้องเลย โรยเกลือน้อยหนึ่ง บีบบางนาวลงนะพี่น้อง ด้นแหละบริเหตุก้อยปลานี่พี่น้องเอ้ย มาเฮิงเติบหลายเดือนเลยได้ สิเข้าปีของ แม่จีบ่ได้มาเห็ดกินก้อยปูก้อยปลานะ ก็สิใส่ประมาณนี้ซะก่อนกันสิใส่หลายยามมันส้มพอแอเพิ่นบ่มักส้ม คันแม่จีดแล้วมักส้มเฮ็ดจังได๋ มันสิได้หั่นเลยบัดนี้เด้อ ประมาณนี้ เราก็สิคั่นเอาน้ำมันไปเอาะกับน้ำปลาแดก หั่นเลยพี่น้องเอาพอแล้วหั่นแล้ว หั่นแล้วเลย ตอนนี้เขาก็มาเอาะ น้ำปลาแดกเด้อพี่น้องน้ำปลาแดกฮะบีบเอาตัวบีบใส่น้ำมะนาวตัวบีบเอาแต่ปลานี่เนาะ อันนี้ก็ปลาเขาคั่นแล้วเรียบร้อย ตกลงไว้แทะ ก็มาสลาวใส่กันเลย ขลุ่นบัดนี้ ขลุ่นให้มันทั่ว ขลุ่นให้ทั่วถึงเลยพี่น้อง มาใส่พริกผงเลย พริกผง ใส่เยอะๆข้าวคั่ว เอาหอมใส่ พี่น้องเลย หอมลงหอมสะระแหน่น้ำเด้อหอมเสริม หอมบัวซอย เสร็จแล้วก้อยปลานิล พร้อมกินพร้อมเสิร์ฟเลยจ้า พี่น้อง เสร็จแล้วก้อยปลา เป็นอันเสร็จเด้อพี่น้องเด้อ น้ำ น้ำต้มเฮาก็เสร็จแล้วพี่น้องเอ้ย ก้อยก็เสร็จแล้ว วันนี้ก็พร้อมกินพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้าคลิปนี้มาหอนี้ลาไปก่อนฝากติดตามคลิปหน้าเด้อขอบใจทุกไลค์ทุกคอมเมนต์นะจ้า ลาไปก่อนบ๊ายบาย